สบายดีทุกคนนี่ดิตันนับก็ซื้อสร้างแต่งอ้อนสาวแล้วจ้าเอ่อเมน,นี้ก็ถึงเวลาที่จะแบบเอ่อเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะทุกคนเมนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดเนาะได้กลับแล้วได้กลับแล้วแบบมาแป๊บๆเนาะได้กลับอีกแล้วนี่ก็คือเตรียมกระเป๋าตั้งแต่เมื่อวานนี่เสร็จแล้วแล้วก็เปส้สะพายคู่ใจของเราไปคือเดรบแบกเดรบแบกนู่นแม่มาละ ตอนนี้ก็คือรอรถอยู่รอรถเขามารับอยู่เมื่อแล้วเดอ้อเมื่อแล้วอาจารย์ทุกคนอาจารย์อย่าแม่ก่อนรำมรำมจะไปแล้วได้อิพ็อ,ะะอกภาษา เป็นไหนลูกสาวที่ไปคิ้ห้อนป่หรือดีใจยันยันว่าดีใจป่ะว่าโอ้ไปจอเถื่อนมาเจอบ่าน่าอนก็่ด้่ก่อน่าฮ่าน่่าฮบาิ่ามาก่าฮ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 ่า่าฮ่า่าฮ็า่าฮ่าฮาฮยแฮ่า่าฮาฮ่้ฮ่าฮ่าฮว่าฮ่าฮวาฮ่าล่่าฮ่าา่าฮ่าฮ่า เอาขี้เข่ากินน้าแม่โม่ที่กับกองกับเขาเนี่ยก็เฮ็ดแล้วแล้วก็โม่ที่กับแม่ช่วยเก็บช่วยนั้นช่วยนี้ช่วยทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้แล้วแม่บอกเดี๋ยวพ่อน่าจะในตอนนี้เลยตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงนี่แล้วทุกคนมันยังโมกุญย์อยู่เนาะมันยังโมไม่ส่างลาวจ้าดอกเตมป่าบ่ได้ไปคือไปหาแม่เทอเนาะ ทานอยู s <S ado, so like oh ่ว่เดี๋ยวไปดูว่ายังไ่ได้บอกไม่เท่าเลยไปดูว <plausible> ่าแมนใช่ิองมือไทยกว่าเอาเบียบ่ได้บอกวันเอาใช่เดี๋ยวเราบแล้วะว่าสิไปมื่อนี้ว่ะไม่ท่าเลยทุกคนแตลืมหรือเปล่าเดี๋ยวขาเจ้ามาฮับแหละพอท่าไปแล้วเด้อพท่าวัแอ่ะมัมมัมมัมบ่ออันนั้นลดสาษี đây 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 để e e -en -en sao. Không Nhưng mà thôi. để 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 ไปต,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 ตาสือมตาสมไปช่วไปเยอะพ่เจ้าไปเยอะไปไปเพื่นเพื่นเบิรเพเท่าเบิ่กำลังยกกแเบอร์นู้เพื่เท่าี่ยังสารติบเขาทุกคนเงินสารติบเขาเป็นอาชีพของเพื่อนไปแลเจ้าไรไปแล้วเด้อากลังยกกระเป๋าไปซืซ mm. ่งไต้องมันจะไปไทยลวเด้อไปไทยลวเด้อไปไทยแล้ว

เละเดี๋ยวเดี๋ยวปะไปถ่ายหุบปะขอถ่ายหุบมาเนี่ยบอบายไปเลยเด้ออานองลงเด้อลาเด้อเร็วทุกคนได้ไหมล่ะขึ้นรถนี่ไงเร็วไปปะบายอ้ยลุงก็ไปละลุงอันนี้ก็คือเป็นพ่อไปเร็ว กงราสอวทุกคนฮัลโหลจมมแหงเอ็นดีจะ่เ<ย>จะเอน,นี่คนที่จะไปน้ำสองคนนี้ทุกคนเป็นน้องๆแอสืซอร์งกันอ,ยอย่าซึ่งสาลี่สาลี่อั <c ười> นนันี่สลุงลาวันลุงลาวัน <c ười> โคได้ใส่ไหมมันจะเห็นป่าวะไดนี่น่าจะได็กนแหละน, <c ười> น้องสูดมา,ารวจคน อาจจะไม่แบบเออนั่งว่าแลนรนมตั้งแต่ตั้งแตมาก็คือยังไม่เคยนั่งรถโดยสารนะมาโรธาบินบินิมาโรธามาถึงอันนั้นแล้วทุกคนตลาดเซโนมาโรธา เด<ป>ี๋ยวล่อทาอันเบเตียงอีกเที่ยงหนึ่งมองทุกคนเพื่อนโทรวันจันทร์ยังโมฮาบตอนนี้นะโทรวนยังโมฮับเลยโอ้ต่นแรกก็นัดบอกว่เออน่าจะฮอนมาประมาณแบบเอ่อสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่แหะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนแบบแปดโมงเก้าโมงเองวานเก้าโมงนี่สงสัยเพื่อนยังโบตื่นเนาะที่ต่อทางไหนเด้บาทนี้ที่ต่อทุกทางทางเฟซบอร์อย่างเงยเนาะเพื่อนก็ยังโมฮบ เสียดายมากเมืนน่อนานๆลื่นอเบื่ออันอันเขาเรียกอะไรนะอันเบ้าไอเมกนะไอเมกที่เป็นตากรไเอเฟินนะลืมขอก็ <c oughs> คือแบบรออ่าบปล่าแดงทองก็ประมาณาสิบข้ส้องหนึ่งแล้วนะทุกคนโคกระบติดส <c oughs> งสัยเฟินก็สิรับเนาะเข้าใจเฟินแหละเนาะเฟินทำงานหลายเฮียรเรียกหลายรอต่อไปจ้ะรอต่อไปจ้ะ แต่ถ้าเรองก็เดินก็อาจจะประมาณแบบที่จริงอยากไปถ่ายเนี่ยตรงเนี้ยตลาดตลาดอันเนี้ยตลาดเซโนโที่แบบว่าเขาเจะขายปิ้งไก่นะแต่ผมมีเส่กระเป๋าไว้เพืนอการสองหายด้วย,วยแต่ไปถ่ายอะ่ะรอต่อไปถ้าแบบไอเตียงบม,มาประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายบถ้าเราบะมาก็ก็คือกลับก่อนละ ทุกคนตอนนี้ก็เจอเบาเตียงทองแล้วสบายดีออ้โอ้ยสบายดีเน้แล้วก็อันน้องนมน้องเมกอายเมกเพราะว่าน้องอายุไรก็นเราสบายดีอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยววันสิบห้าไปอันนี้ทุกคนที่ปิ้งไก่สซโนที่มันแบบแย่ตาเลยสินะเพราะไก่แย่ตาโอเคเนาะเดี๋ยวมาเจอ นี่คือบรรยากาศแคมของอุ้ยฟังเนะก็เป็นประเทศไทยแล้วลอยสามรูดเปยังนกลอยฟามลอยนำมมเป็นนะสิเปงไว้ยี่ข่านล่อล่อล่อางอาประตูมัดเอ,อ,อิ้เป็นหยามรูดอันี่ได้คนเคยลอยค่โอ้ตายไอ้ไอ้ขึ้นไปยังไงบา้าก้อนจะก่อนสมัยก่อน ไปก่อนมันมีพัดเห็ดพัดสปอร์ตเด้เป็นรูปมแม่นแลบบหนึงน่งไปนี่แล้วจะย่างคำอ่ากาะน,นั่นแหละก็ขึ้นเพื่อต่อยอ<อ>นี่คือเพันเหตุท่าน,นเลี้ยวเนาะอันนี้เพันเห็ดดินอันนี้เอามาคืออย่างอ่าเพื่อนเอาเห็ดเอาเห็ดแบบอ่เเอาเพื่อนเดินกันเจือนอ๋อคือเหมือนแบบยนัยนยันแม่น้ำม,มาซ้อมันซ้อไปแต่แแคนที่เห็ดเล่นลิงมอง กร่างกายมงึงนี่เลยนะ oh. มงึงผ่อนคลายมาออกร่างกายอย่างเรีนแบบนั่งซิวแบบเหมือนอาลงเหมือนแบบสวนสาธารณะแม่นี่ oh. แต่มันกันทิน้งคลองมันจะเป็นคือนจะใช่ไหม่อาสวนสาธารณะน่าจะยับงสบายไหมนกาจะเป็น เราตอนเหนืงขึ้นเอ้ยเจ้าตอนแรกๆนี่มีคนมาแลนด์ด้วยป่ทันหลายฮินอ๋อแลนด์บานนี้เลยบบข้างนาอ๋อทางนาถ้ามีแล้วลายาบรรยากาศอยู่ลาวนะแต่โบเคยมา นี่จเป็นนี่แหละจุดเริ่มต้นคือเพินเฮ็ดแล้วนี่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 นีนเ่นนี่นี่นีนี่ี่ี่ีนี่่น่ี่น่นนน่นี่่นนีนี่นนี่่่นนี่่นี่นี่่น่ี่ี่นี่่นนีี่ มีสวนมีแบศาลาศาลาแบี่ปะมาณนี้ลี้ยอ้แบบเป็นอ๋อที่ออกกําลังกายที่อย่างนี่ค่ะก็เปิดชายแม่นบอที่เป็นเปิดปีท่องเที่ยวนะหมอหรือว่ามีแต่ก่อนนั่นแหละอ๋อมีแต่ก่อนนั่นแต่ดปีท่องเที่ยวเนี่ยคนมีนี่นี่ด้วยกันโก่งกันอ๋อขาเจ้าเฮ็ดวันนี้เนาะแม่นี่แหละก็เนทางอ๋วเจ็ด ของแบบว่าเอาเฟืองเอาเฟืองมาสานแล้วก็นี่มองนี่นี่โซนอ๋อนี่คือไม่ขายอาหารขายอาหารอ๋อนี่นี่นี่ตัดนึ่งเลยคล้ายๆแบบเป็นอารมณ์เหมือนตลาดตลาดอยู่ไทยตลาดกลางคืนตลาดกลางคืนประมาณ้โอ้ยสวยสวยขึ้นเลยชิงามเนาะงามมีแต่ไฟเต็มหมดแล้วก็คนขายหิมทางหนึ่งชิ้น ไทยยึดทางประมาณนี้นนบอ้สออส่วนจากธนาคารคันาบุรีคันาบรุาบรีตกภาษาไทยและบาทดินด่านกดกาคนเขาเมืองเอ้าอ๋อใหม่อ๋มอมาทางเฮือ,เออ๋อแบบคนไทยขามมาจักสินนเนาะบอสอันนะั้นชมรมเราคนเกไปทางเฮือไปเด็กไปไทยนะน อ๋อไปได้เงือนก็นได้เอายาน,นาย,ยานตนุนกนาวลอยบอเนเน็น้นำอ๋อนี้เนาะแต่จุ่งตอนนี้โอ้นี่โอ้ยเห็นแล้วโอ้ยออดคือเงยแท้โอ้ย,ออเ,ย,ออยเห็นอยู่อันนี้มั้งที่ครูบาทนเพิ่นอันเฮดนะแม่นบอก นี่แหละมีแต่มองเดียวนีว่แหละแม่นครู่วัดโทษนั่นแหละเป็นเป็นแบบเป็นญาติอันอันของของแต่ของน้องนี่แหละเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เพิ่นบวชนะชตอนนี้เพิ่นน่าจะเป็นมหาทนหรือว่าเอียงโมูหไปอ๋อนี่ยเนี่นี่อ๋ออยู่นี่นเองเนาะแต่กลางคืนมันสีน้ำมันไฟหรือเวนมันมีไฟพ่นมาทีละนี่ว้าวได้เห็นแล้ววันที่นี้ ท่านภูนเพื่อตือว่าเป็นอาหารจีฟู้ดว่าทั้งนั้นอ๋อเป็นร้านอาหารโอ้โอ้เป็นร้านอาหารแต่ตอนนี้มันจะปิดเบิดพี่น้องเนาะบ้านเราช่วงเทศกาลนี่มันเปิดพี่น้องกับบ้านมั้งโดใช้กับเปิดอาหารนี่บางหญ่ยังปิดปิดกับบ้านมั้เนาะที่จริงถ้าผู้ใดเปิดนี่คือสิได้ขายดีเนาะขายดี แตก็ย่งว่านะคุบลุงองก็บือสิยายกับบ้านสินะ<ม>ี่อนนี่จ็มีดดสวนาสาสนรอ๋อสวนา สวนหนูรักภูมิสวรรค์ฮ่าจะกินจะกินเนาะเขาปิดปเขาเปียกไงอยากกินเขาเปียกเขาเปียกบอกเอยเออเนาะ เปลี่ยนชี้ท่านเหมือนเนาะท่านรถบ่เนาะท่านในตรงนั้ไปไปเลยบ่แหล่ะไปเลยบ่ยันมาน้องหิวนะอ๋อได้น้องในนะแต่อายนั่นแหละอายบริจีข้าวซอยอ๋ออายอายแต่อายกลับมายังก็ได้เนาะแต่ยันมาน้องเบโดยน้องน้องหิวอย่าไท่านรถแต่ก็ถ้าเขาเปียนเฟอร์เฮือ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ยบอกแม่กินเรือกินได้บ่อยากกินข้าวเปียกอยากกินแบบลาวๆข้าวเปียกลาวๆอยู่ไทยกินหลายแล้วอยากกินข้าวเปียกใครยากจะได้คือไทยเขาเปียกปิดเบิร์ดเนาะปิดไม่ส่วนอะไรปิด ประมาณเศร้าไปและจังเป็นปกตินะคิดว่าพอปาไปแล้ว <c oughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็ไอ้บ้าเทียงอ๋อนี่คือตำรวจแท็กซี่นี่แท็กซี่แล้วแท็กซี่จะเป็นแบบนี้แท็กซี่แล้ว คือแบบถ้าเข้านั่งก็จะเป็นแบบปีเตอร์บันนี้บอสมีแน่คิดกันปีเตอร์คืออยู่ไทยไอ,อันนี้บาเตียงคนกำลังไปส่งเป็นขึ้นไปด่าน,น,นอันนี้มันกิงง่ายๆกัน ไว้เดอกจำตาหลงได้เนี่ยมันตึ๊บเลยหงไปแจ็คแค่ไหนปไปไหนหรือโบไทยด้วยเนาะฮัลโหลไทยไทยยุไทยยังแบบมีแบบว่าอันเรียกรถไปโน่นนี่นั่นจะใส่มุดกระไดอันนี้บ้องมือยู่างเลยเคยใส่เคยไหม ดยขับแงทางภาไตอโอ้ยมาเดินถึงสันเอ้บุมอดทีอัน่ะ่องที่มาเนาะมเป็นคากรยังนีมาเดินถึงไค้อ่ายูเี้วใกล้ก่อวสามแยเกบด้วยมีราอานองก้อนดน้านองกอว่ายังผมมีงานเสร็จแล้วเสรงก็เลยต้องไปหาไปหาดำหา จะลงจากมออร์ิ๊กกะซี่ไปต่อเนาะเออเห็นไอ้พวบว่าเป็นมานโอ้มีคนมาหาอยู่ดีแล้ดีเลยจป็นะไดกเปนทางปลอดภัยนอนน้องให้นงานือไว้เถออาดูแดมเนหลายๆน้องเป็นยังมีงานหลางนเนาะกาลูกกนหาเบิกมองเกากัะเป็นน้องคนใหม่แล้วเป็นง้อบ จะได้มองไม่ก็อาจจะได้อาจจะเล่นเดือนเพชรกับตรวนี้เนาะาอ่างี้คนไปร้ายน่ีรเอามาจงบได้ทาน่าเนาะเขาจะ่านอนบาหวานหลายแ่ว่าเราวนกเหมือนท่คนหลมาเยี่ยมเพื่อนยังสร้างเยี่ยมบ้านเยี่ยเมืองกับสรุปทีกรก็จะะกันน มันง่ายปนครับมันกรับั้งมกับพีบไปโอาคนะ้านอลได้ไมเดี๋ยวไปลื่มบางอได้ได้ยินดีเนาะมาเล็นเกันได้โดยายนอจะมา้องเพื่อนบนท่านรถทันลางเนาะเดินทางปลอดภัยด้วน้องเด้อโอ้ยจะรู้สํารักนี้ก็เ่งนี้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันทีุ่เทเนาะอฝากไลค์กดแชร์กดติดตามันด้วยกันถ้ต้อไปติดหรือไปแล้วไปดี 哎。